ทำไมอ่ะ ผิดเหรอ เฮ้ย โอ้ยวันนี้ปิดแล้ว
เอาถามมาแล้วเสียงอะไร
โบ๊ทไอ้ดำไม่มาโอ้ยแม่งเอ้ย ฮะ เรื่องของพี่ เออ แล้ว
รู้จักกันเหรอ
เราอะไรนั่นมามอง ไปดูแกไอ้ดำไม่มาไอ้ดำบอกว่าจะจับชื่อให้เป็นผู้หญิงไงไม่ปัดเสร็จฟ้าไม่ไปว่า
ของแล้วลาว
อัดมึงเดี๋ยวพยาเข้า
ไหนโบ๊ทล้มแล้วขายแมว
เจอบิง
ดูเฮ้ย
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาให้แม่มาดูนี่แม่ไปเที่ยวแม่อุ้มงานแม่ไปเที่ยวสวนกับลูกใช่ไหม
ที่ค่อย ที่ค่อย
ไม่เห็นนะไม่อยากเห็นอย่าจับเลย
บ้า
เขาหาแบบ
วิดีโอ ได้ถ่ายเกิน
ใช้หลอดก่อนตอนแรก
เอาหนีเลยไหม มันรำคาญนะ
ไอ้รังคาญแล้ว
อัดกลับบ้านเลย ลงน้ำเลย
มีไม้ด้วย ทำไม
ที่กอลง YouTube อ่ะ
จำอ้วน โอ้เจ็บ
ร้องร้องร้อง
เอาผู้ใหญ่ ก็มือให้เล่นผู้หญิงสองคนนั้นมองหลายรอบนะ
โอ้ยต้องถ่ายอีก ยังไม่เสร็จเลย ถ่ายทำไม
ไอ้อัดแย่งตูโอ้โหดีเลยอยากแย่งตูนไม่เลย
ไม่วิดีโอ
ดูไปนี่
เซ่
อ๋อยังถ่ายอีกเลย ไม่เอาถ่ายวี
เอาว่าอย่าเข้าใกล้อ่ะเดี๋ยวนี้มัน
เดี๋ยว
เคยคิดไหม
ไอ้อะ
นี่คือลักกี้ขึ้นมา
ถ่ายควายลานเตะควายไอ้อัด
ใช่นี่เป็นลักกี้ขึ้นมาไอโยลี่
ควายตึงควายตึง
อะไรออกกัน
มันเรื่องเดินเลยลักกี้เนี่ย
เออเดินแบบเมื่อกี้ได้เดินแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้มันข้างล่างก็ขึ้นข้างบน
อันมีความยังอาย
ไม่รู้
เรียบเรียงก่อนได้ไหมอัด
เอา
โบ๊ทเดี๋ยวซื้อให้ใหม่อะเสี่ยงหัวมันที โคตรรำคาญเลย
เหมือนคนโรคจิตอ่อนไงไม่รู้